สวัสดีครับ Box 16 Music ครับพาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่ง อะคูสติกนะครับทำการซ่อมคอหัก ตอนนี้ซ่อมคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการประกอบอะไรประกอบลูกบิดนะครับ เดี๋ยวเตรียมประกอบอะไหล่ ตัวนี้นะครับ saddle ตัวนี้ nut นะครับ จะทำการใส่เข้าไปในตอนของ ขั้นตอนการ set up ครับ จุดหักบริเวณนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ หลังเขาเรียกว่าหลัง support คือตรงนี้นะครับ nut นะมันจะอยู่ตรงนี้ ตัว nut นะมันจะอยู่ตรงนี้ แต่มันจะอยู่ตรงข้ามกับตรงนี้หมายถึงว่าอยู่ดูด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีแรงกดผ่าน nut ลงมานะครับ กดผ่าน nut โดยตรงเลย เป็นแรง แล้วก็เป็นในแรงเนี้ยในแกนคอเนี่ยจะมีโมเมนต์ดัดนะครับ แรงดัด เพราะว่ามันมีแรงดึงในแนวแกน x มีแรงดึงในแนวแกน y มีแรงตึงในแนวเส้นลวดนะครับ เส้นลวดคือเส้นสาย เพราะฉะนั้นโมเมนต์หาได้จาก โมเมนต์คือแรงดัดนะครับ หาได้จากระยะ แรงดึงของกีตาร์นะครับ ก็คือ 25.5 นิ้วนะครับ คูณด้วยแรงในเส้นลวด แรงในเส้นลวดก็เปิดแคตตาล็อกของ สายดูนะครับ เขาจะบอกเป็นปอนด์อยู่ ก็เป็นปอนด์นิ้ว ปอนด์ per square inch นะครับ แรงในเส้นลวด ก็จะได้โมเมนต์บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปสนใจนะครับว่ามันมีโมเมนต์มีแรงดัดเท่าไหร่ มันไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ ส่วนใหญ่ล้มแล้วหักตรงนี้หมด เนี่ยล้มแล้วมันจะหักตรงนี้นะครับ แต่จะหัก ลักษณะไหนอยู่ที่การล้มกับมุมที่ล้มกับด้านที่ล้มนะครับ กับตำแหน่งที่โดนด้วย แต่ส่วนใหญ่หักตรงนี้แหละ จะไม่เกินตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ หักหรือร้าวก็แล้วแต่การล้มนะครับ บางทีล้มเบาๆอาจจะไม่ได้หักนะครับ อาจจะแค่ร้าวนะครับ หรืออาจจะแค่ไม่ได้เป็นอะไรเลย อาจจะ มีรอยตรงหัวตรงอะไรนิดหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง แต่บางตัวล้มแรงๆ ก็ทำให้กีตาร์เนี่ย คอขาดออกจากกันเลย อย่างเคสเนี้ยคอขาดนะครับ หมายถึงว่าชิ้นนี้นะครับ headstock เนี่ย headstock ชิ้น A เนี่ย ขาดออกจากตัว neck คือชิ้น B นะครับ ขาดออกแยกจากกันไป เป็นส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 เราก็ทำการต่อเข้าไป แล้วก็เสริมนู่นนี่นั่น แล้วทำการทำสีกลบเลยครับ ทำสียาวมาเลยครับ ลากยาวมาถึงท้ายคอเลย ตอนแรกว่าจะทำให้เฉพาะจุดว่าจะพ่นเฉพาะโซน พ่นไปพ่นมามันมาก พ่นยาวไปถึงท้ายคอเลย แต่ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ละ เน้น ความแข็งแรงเน้นการใช้งานนะครับ อย่าไปเน้น เรื่องความสวยงามมาก เพราะว่าเน้นความสวยงามก็จะไป ให้ความสำคัญในเรื่องการเก็บรายละเอียด เก็บสี เก็บนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็จะแพงไปหน้าอีกนะครับ เน้นให้ใช้งานได้พอ ตัวนี้มันเคย set up ไปแล้วนะครับ มาดูจากร่องรอยแล้ว มีการปรับแต่งทำองศามาแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการ ดึงสายนะครับ ดึงสายก็คือขึ้นสายนะครับ เช็คแรงในคอ เช็ครายละเอียดทั้งหมด แล้วก็ทำการ set up อีกหนึ่งครั้ง กีตาร์เวลาซ่อม ไม่ว่าจะเป็นซ่อมจุดไหนก็ตามนะครับ มันควรจะทำการ set up กลับไป เพราะว่าบางทีเนี่ย ระยะมันเปลี่ยน ระยะมันเปลี่ยนความสูง saddle ความสูง nut มันเปลี่ยนนะครับ มันจะต้องทำการ set up เพื่อให้ได้ค่าที่มันเหมาะสม ต้องอย่ามองข้ามนะครับ เพราะบางคนมองข้ามการ set up ไป เอาแต่ว่าขึ้นสายใส่สายแล้วเล่นเลย อันนั้นมันก็จะอาจทำการเล่นเป็นงานที่ไม่ดีนะครับ เป็น action action ก็คือความสูงสายที่มันไม่ดี มันไม่เหมาะสม มันจะทำให้เล่นยากบ้าง มันจะทำให้แบบ มีความสูงที่มันไม่เหมาะสม เดี๋ยวจะทำการเล่นลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับกีตาร์ตัวนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ